สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง amintv อีกครั้งนะครับ วันนี้มาเรื่องเล่าจากคอมเมนต์มาตอบกลับนะครับ สอบถามคลิปอันนี้ครับ ติดตั้งแก๊ส LPG ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างคุ้มไหมนะครับ สอบถามตั้งแต่ติด ตั้งแต่เฮีย ติดตั้งแก๊สมาวิ่ง Grab มีปัญหาเรื่องความร้อนสะสมไหม หรือติดพัดลมระบายอากาศความร้อนเพิ่ม หรือเปล่านะครับ มีปัญหาไหมความร้อนอ่ะ ก็ ถามว่า ปกตินะ คือถ้าถ้าช่างติดดีแล้วแต่ติดตามระบบของมันเนี่ย ไม่ไม่ค่อยมีปัญหา นะครับ ปัญหามันก็มีบ้าง มีตอนนั้นขึ้นทางด่วนแล้วรถติดร้อน แต่คือดี พัดลมอ่ะมันหมดอายุมอเตอร์มันอ่ะ มอเตอร์แปลงถ่านมันจะหมด สำหรับนิสสันอเมร่าเนี่ยกับนิสสันเนี่ยส่วนรถใหม่ๆส่วนมากเขาจะเปลี่ยน ยกยกเหมือนแบบยกมอเตอร์เลยอ่ะเขาจะไม่ค่อยอ่าเปลี่ยนทุ่นถ่านเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่ามันจะไม่คุ้มนะครับ มันจะมา มันซ่อมไม่คุ้ม เรื่องความร้อน ถ้า รถใหม่ๆเนาะ เวลาเติมน้ำยาหม้อน้ำเนี่ย อ่าควรจะเติมด้วยน้ำยาหม้อน้ำจริงๆ ไม่ใช่น้ำเปล่า ถ้าเป็นรถในอดีตอ่ะส่วนมากเขาจะเติมน้ำเปล่าถูกปะแต่ปัจจุบันเนี้ยต้องใช้น้ำยา หล่อเย็นสำหรับยี่ห้อนั้นๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นก็ควรจะเปลี่ยน ตีไว้เลย สี่หมื่น โล เปลี่ยนเลย คู่มือสมมติว่าจะแสนใช่ปะแต่เมืองไทยมันร้อนมาก แล้วรถติดมาก ก็จะแนะนำว่า สี่หมื่น โล เปลี่ยนเลย เพราะส่วนมากช่างก็จะเปลี่ยน สี่หมื่น โล นะครับ น้ำยาหม้อน้ำ ตัวของพัดลมหม้อน้ำ ติดเพิ่มไหม ไม่ได้ติดครับ พัดลมตัวเดิมเลย นะครับ แล้วก็มันก็มีอายุของมันอยู่ อย่างของอเมร่าเนี่ยที่เฮียประสบมีประสบการณ์มาก็คือว่า ประมาณสักแสนห้าแสนห้ากิโลเนี่ย ก็พัดลมจะเริ่มมีปัญหาแล้ว ก็ต้องเปลี่ยน แล้วก็ ล้างถ้าถ้ามีโอกาสล้างแอร์ ล้างแอร์แบบไม่ถอดตู้ก็ได้ ร้านทั่วไปอ่ะที่ล้างประมาณ หกเจ็ดร้อยต่อครั้งอ่ะนะครับ ลองดู ล้างแอร์เนี่ยมันจะล้างคอยล์ร้อนกับพัดพัดลมอ่ากับหม้อน้ำเพราะว่าแผงคอยล์ร้อนของแอร์มันจะติดอยู่กับหม้อน้ำถูกป่ะด้านหน้า แผงหน้าสุดเลยอ่ะ แผงหน้าสุดเลยมันจะเป็นตัวของคอยคอยล์ร้อน แล้วก็แผ่นข้างหลังจะเป็นหม้อน้ำเนาะสำหรับนิสสันอ่ะ ก็แนะนำว่าให้ล้างแอร์ด้วย เพราะว่าเวลาล้างแอร์เนี่ยเขาจะล้างแผงคอยล์ร้อน แผงคอยล์ร้อนเนี่ยมันจะมีฝุ่นเกาะเยอะถูกปะถ้าฝุ่นยิ่งเยอะมันจะเหมือนแอร์บ้าน แต่อันนี้แล้วแต่นะ ถ้าเราไปคุยกับช่างอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็บอกว่าไม่ต้องล้าง มันตันแล้วก็เปลี่ยนใหม่ แต่สำหรับเฮียแล้วว่าล้างเถอะสำหรับช่างที่ซ่อมแอร์โดยเฉพาะเนี่ยส่วนมากเขาจะล้างเป็นประจำก็คืออาจจะ สองหมื่น กิโลครั้งหรือ อ่าปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็ล้างแอร์แบบไม่ถอดตู้มันก็ไม่แพงมาก นะครับแต่ถ้า ถ้าปล่อยให้มันแบบเกอะกางแล้วไปล้างเนี่ยมันก็มีสิทธิ์รั่วเพราะมันจะรั่วอยู่แล้วแค่แค่เราไปล้างปุ๊บไอตัวที่มันเกาะอยู่ตาม แผงเนี่ยมันหลุดออกมาปุ๊บมันก็ทำให้น้ำยาแอร์มันหลุดออกมาอันนี้ก็พูดเลยเกินไปด้วยเนาะ ก็ นะครับอ่ะสรุปแล้วก็คือว่า ติดมามีความเรื่องความร้อนไหมสะสมไหม ถ้ารถติดแดดร้อนมากๆมันก็มีสิทธิ์แต่ว่าถ้าพัดลมเรายัง เป็นปกติอยู่จะไม่ค่อยเกิดความร้อน เหมือน heat อะเหมือนเครื่อง heat จะไม่เป็นแต่ถ้าพัดลมเริ่มเก่าแล้วเหมือนใกล้หมดอายุแล้วอะ ก็มีสิทธิ์แต่ว่าเครื่องก็จะไม่ heat ส่วนมาก อ่าระบบใหม่ๆมันจะตัดก่อนสมมติว่ามันเกินกี่องศาปุ๊บมันจะตัดแล้วให้รถอะหยุด หยุดการทำงานนะครับหยุดการทำงานปุ๊บเราก็เปิดฝากระโปรงเพื่อระบายความร้อนแล้วก็เช็คเรื่องพัดลม แล้วก็น้ำยาหม้อน้ำเปลี่ยนตามระยะเปลี่ยนก่อนระยะยิ่งดีแล้วก็เวลาเติม ระหว่างที่ เติมเนี่ย ถ้ามันมีพองบ้าง น้ำเปล่าได้นิดหน่อยนะครับแต่ถ้ามีน้ำยาหล่อเย็นติดไปแล้วก็เติมได้ นะครับประมาณนี้นะครับโอเค นะครับมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมจากประสบการณ์เฮียได้คอมเมนต์มาได้ หลังๆเฮียจะทำคลิปอย่างนี้ตอบให้เพราะว่า จะได้มีคลิปเสริมให้กับคนอื่นเนาะบางทีเขาอาจจะไม่ได้ดูในคอมเมนต์นะครับขอบคุณที่คอมเมนต์สอบถามกันมานะครับสวัสดีครับ